ดักคนละฝั่ง ต้นไม้จับจับมัดเลย ต้นไม้ต้นไม้เอาเชือกมา ปล่อยไก่กูดึงตายนะกูดึงมึงนะปล่อย เอากับเชือก
ไอ้เจ๊
ได้เปล่าพี่จับเชือกไว้อยู่
คนมันไม่ได้พี่
ฮะ
คนมันไม่ได้ ได้ทีนึง
เชื่อเองแน่
บ้าเอ้ยกระเพิ่มอ่ะ
พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยเหมือนก่อล่ามจะไล่จับไก่ใช่ไหมต้นมัน
ใช่ครับ
เอามีดมา ไฟฉายด้วยเร็วๆ เร็วต้นมัน มันไปไหนละ ต้นมันเร็ว
โอเคพี่ไปนู่นพี่
มันไปจับทางไหนแล้ว
กำลังกำลังได้เลยพี่
เกลเลยโยนะ
ได้เลยพี่
เจอยัง
จะได้แล้วพี่
เกทองพ่องคูนะ เกลโย
น้องเขินอ่ะเดินน้องเออโย
เกชูเดนเพื่ออีชี
อะไร
โอ้ยต้นมัน
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ไป
โอเคพี่โอเค
มันไปไล่จับทางไหนแล้ว เอ็งเจอมันเปล่า
เมื่อกี้ผมเจอมันอยู่ที่ทางฝั่งเนี้ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
นู่นไงนู่นไงต้นมัน ไปเอาเชือกมามันหลุดได้ไงวะ
เฮ้ยโอลูเบอร์
แล้วแล้วนี่ เฮ้ย
แล้วก็ไปช่อง
ต้นไม้มันไล่จับไก่ เฮ้ย ไป พงเนี่ย ไอ้ต้นไม้ไปเอาเชือกมาเร็วๆจะจับมันมัน ไม่เอามีดแล้วนะ ไปไหนเดี๋ยววะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะจับเป็ดเหรอ เฮ้ย เนี่ยแบบไม่เอาอ้วพอ ต้นไม้ มันจะวิ่งกลับทางนู้นแล้ว เฮ้ยมันจะจับกระต่ายกิน มันจะจับกระต่ายผมกินนะ ตายเกือบโดนนะ ต้นไม้ ไอ้อย่าจู เอ้ย โอ้ย กัดมือผมอีก ต้นไม้ เชือกอะ ไล่เลย ไปไหนแล้ววะทุเธอโอเลยโย เออเอ็งอ้อมทางนู้น ดักคนละฝั่ง มันไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ยปล่อย
เฮ้ยใกล้จะตาย
ต้นไม้จับจับมัดเลย พองแกใจยังเนี่ย พองช่องแกมาใส่ไปคู่ฉันเนื้อ
ได้เลยพี่
มัดมัดดึงมา
เก็บอ่ะเป็นเนื้อเพิ่ม
ช่องมาใส่เนี่ย มันจับไก่อยู่ต้นมัน
เฮ้ย
ต้นมันต้นมันเอาเชือกมา ปล่อยไก่กูดึงตายนะกูดึงมึงนะปล่อย อ้องอ้องชี้น้องมมามาอ้องนะต้นมันมันจะกินแล้ว เอ้ย ต้นมัน
มาใส่บุคุ ใส่ใคร
ปล่อยไก่
ไปหาเก็บไปนะ
เอ้ย มันจะจับลูกไก่ ของหลานผมนะ ดู ปล่อย เอ้ย
ต้องดำเลยนะ
เอาอ้วพอเดี๋ยวบอกว่าเอาอ้ว ต้นมัน ไปปิดไปปิดกรงไก่อันนู้นด้วย
จัดไปเนี่ย
มันเปิด กรงไก่ลูกเจี๊ยบอะ มานี่ เยี่ยมือเยี่ยลองที่เพลินนะทองโย โอ้ย โอ้ย ต้นมันมันวิ่งไปแล้ว
ผมบวกกับมันเนี่ยพี่
ลุยลุย
ไหน
เชือกอยู่ไหนวะหัวเชือกอยู่ไหนวะ ต้นมันระวังมันฟาดกับเชือก
เย่เย่เอาเย่ชูบุเคบ้า
เงี้ยทองโยเนี่ยต้องพูเธอเพอเออ ต้นมันต้นมัน
เย่ชูบุเคบ้ามาฆ่า เจ้า นางเจ้ากูเหรอเจ้ากูเหรอเจ้ากูเหรอ
ลุยเลย
เจ้ากูเหรอ เจ้ากูเหรอ เจ้ากูเหรอ
ระวังต้นมัน
เจ้ากูเหรอเจ้ากูเหรอ
ไอ้ไอ้เนเว เนี่ยก็เก็บบัวเอาอ้วอ้วพอ เชือกไหม
เดินไปซื้อวิ เลยเจ้า
กะจะเอามันไปปล่อยแต่นะวันเนี้ย
เดี๋ยวพี่ฮะเนี่ยเดี๋ยวพี่เสีย ตัวเนี้ยเลยพี่
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มา มา
ต้นมัน
มา มา มา
โอ้อ้วพอ
มา มา
ต้นมันระวัง
มา มันเจาะจมูกมันไหมพี่
เจาะเลยไหม
เอาไหมพี่ เนิบเลย เลย
ต้นมัน เอาเอาเอาเชือกไว้ตรงเอวมันดิเดี๋ยวมันตาย
มา
มานี่ มานอนนี่
เอาพี่
มาตรงเอวมันเลยเอ็งทำได้เปล่าพี่จับเชือกไว้อยู่
เข้ามาไม่ได้พี่
ฮะ
เข้ามาไม่ได้
แล้วเชือกต้อง ระวังมันตาย พี่ไม้ก็ต้นมะม่วงแป๊บนึง แป๊บนึงนะต้นมัน เดี๋ยวมันจะหลุด เอ็งเจอมันวิ่งไล่ไก่เหรอ
ใช่พี่
อยู่นี่
เอ้ยพี่ปล่อยเชือกมาอีกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้แล้วเอ็งก็เอ็งลากตัวมันมาเลย
มึงมานี่
ดึง
มึงมันพี่ งอมือมึงออกมา
ปล่อยมันวิ่งดูดิ
มึงไม่ออกมาออกมามึงก็แล้วแต่มึง
ให้มันวิ่งเลย
วิ่ง เอามึงจะวิ่งก็วิ่ง
มึงวิ่งเต็มที่เลยฟาดมันฟาดให้มันวิ่งให้เหนื่อยเลย
แล้ว
ทรมานให้มันมากที่สุดเลยอ่ะ ดูดิ
วิ่ง วิ่ง
ไม้เปื่อยปล่อยมันวิ่ง
วิ่ง
ใจ
ได้อะไรบ้าง
มันจะคลายเชือกนะต้นมันมันจะคลายเชือกต้นมันมันจะหลุด
มันไม่รู้แล้วเดี๋ยวผมคนหนึ่งเนี่ย มาตามวิ่งตามกูมา วิ่งตามกูมา วิ่งตามกูมา
มาเคอมาเคอ
หน้าเพลิงบลาเลย
ต้นมันมัดตรงเอวมันดิ มันจะหลุด
เอามาเคลยบุคุ
มันจะหลุดมันจะหลุด ต้นมันเดี๋ยวพี่มัดเอง เอา ดึง
อย่างนั้นได้นะ มึงไปทางนู้นมึงต้องมาหากู
ดึง วิ่งดิฟาดมันเลยต้นมันฟาดแรงๆเฮ้ยเฮ้ย ต้นมันหลบ
บุคคลเขาแล้วจะมา หักจะเจ็บเลย
ต้นมัน
เอาว่าเกี่ยวชูบุคคลเลยใช่ปะ
ต้นมันเข้าไปเอาเนื้อสดให้มันมากินดิ เนื้อสดในตู้เย็นอะ
จัดไปพี่
เนื้ออะไรก็ได้ ปลาไหลก็ได้ที่เองไปดักมา เอามาให้มันเอามาตัวเดียวพอ เอามาให้มันตัวเดียวพอ ไม่ถึงกูหรอก ต้นมัน เร็ว มึงหิวไหมมึงวางไม้ดิ มึงวางไม้ดิ เจ้ครูกับมึงมองลาเนอะ มึงวางไม้ นี่นะเป็นหลักฐานนะว่ามันตีต้นมะม่วงแม่ผมนะเดี๋ยวให้แม่ผมมาจัดการเลย มันถือไม้มันยังไม่อยากเข้าไปใกล้มัน ต้นบาน ได้ยัง เดี๋ยวมันจะหลุด ท้อง ต้นบาน อืม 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 มึงจะตีอีกไหมกล้วยไม้แม่กูอะฮะ ฮะ มึงยังจะตีอีกไหม ใจอ่ะเลอะอ่ะ เลอะ
เบสอ่ะเนื้อหมูเนื้อหมูกับน้ำมะนาว
เอาน้ำมะนาวมาทำอะไร
บีบใส่ปากมัน
เออเออใช่ลองบีบดูดิ
ดูมันกินมันเคยกินหรือเปล่า
เอางั้นเลยนะ
ลองลองชิมดูก็ เปรี้ยวหรือเปล่า
น้ำมะนาวที่ไหนไม่เปรี้ยววะ พี่ตั้งกองตั้งไม่ได้ป่ะต้นมัน บาส บาส มานี่ก่อน
เยชูได้บุเคยชี
บาส เร็ว เป็นไงต้นมัน จับกอกใส่ปากแม่งเลยมะนาวอย่าเพิ่งกินหมด
โอเคพี่
นี่ก็จะเป็นเนื้อสดนะที่มันชอบกินนะ
พี่เคย
หมูย่างเนี่ยมันไม่ค่อยกินนะ เมื่อกี้มันไล่จับไก่กิน
ฮะ
เมื่อกี้มันไล่จับไก่
แล้วมันถืออะไรวะ
ไม้แต่กูจะมึงถือกองให้ก้อนดิ
ไม้ก็อะไรวะ
ถือกองให้ก้อน
อย่าตาใครเพิ่ม
กูจะเข้าไป เอามะนาวให้มันแดก
จัดกับอ่ะ
ผมรู้ละเดี๋ยวพี่ล็อกเดี๋ยวผมบีบใช่
จัด เองจะเป็นเดอะล็อกเลยอ่ะ
ใช่เนี่ย
ต้นมันระวัง เราจะเอาไงก็ไม้มันดี ไกลเนี่ย
พาชุ นี่จังหวะดีละ
มันจะโยนใส่พี่อะดิ
เฮ้ย
เฮ้ยลูกแมว
ล็อก
เดี๋ยวผมล็อกเดี๋ยวพี่ล็อก มา
ดีเอาเยอะดีควาย
เฮ้ย เอ้า นอนได้ทีนึง
เชื่อเองนะ
เอาเอาเอา
เอา สมัน เอาดิ มันไม่ยอมกินนะ
เอาดิ
วะวะวะโมโมก็เจอนานละ
เฮ้ย
เป็นไรวะ
ดีแล้ว
เป็นไรวะต้นมัน เหนื่อยยินนะ เป็นไรวะ เป็นไง อร่อยไหมมึงของเปรี้ยว เอาเนื้อสดของมึง เอาเกียร์ทา เกียร์ทามาไอ้เนี่ยนะเกียร์ทาไอ้เนี่ย โอ๊ย
ตะวัน
ต้นมันต้นมัน
ตะวัน
เอ้ย เย่เพ่เพ่แดเจ็บเนื้อ
ตะวัน ตะวัน กระโดดทิพย์
ต้นมัน
มันล่วงแล้วพี่
ไอ้เชื่อแน่เนี่ยไกเนี่ย
ลากตัวมา
ล้างมันมา
แล้วครับ
เป็นไงมึงกระเด็นเลยเจอน้องต้นมันกู
เออกองยะ
ไปเลยไปนั่งไกล
เอาต้นมันลบมัน
เอา นำมะนาวอีกทีนึง
เงี้ยทางองเชีย เงี้ยทางเชียนะก็
เฮ้ยค่ามันพัน
อันน้องมา มีอยากเจอกองยะ
มันนิ่งเลยนะโดนน้องต้นมันไรเดอร์คิก ต้นมันต้นมันเดี๋ยวเอาในเว
เฮ้ย
เพิ่มเพิ่ม เพิ่มท่านะ
ระวังระวัง
โอเคพี่
อ๋อใช้เยอะนะเนี่ยใช้เยอะนะ เดี๋ยวอยู่พวก
ควายเออคุคุยน่ะ
ไฟท่าไทยบ่ โยนเนื้อหมูใส่นะ
ดูมันกิน
อย่ามาท่ากับเพลออย่าอยู่นะอย่ามาท่ากับเพลอ
เดี๋ยวพี่จะแก้เชือกล้างมันไปที่บ้านนะ
อืม
เก็บไว้เก็บไว้นี้แหละมั้ง
เดี๋ยวฝนตกมันเปียก มันกินใหญ่เลย
ไม่ได้ฝากไว้ให้มัน มาซื้อได้
โอเค
ที่ซื้อได้เลยหรอ
ประมาณดูมันไว้ด้วย
เมอันน้อยมา มันเน ชนะบ้า ซ้ายซ้ายตะลุซ้าย
ชนะบ้าไอ้กระเพาะมา
เนี่ยเบอร์ยากาได้อะ
เก็บะเก็
เอาเกเกได้เยอะเลยครับวะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เนาะอยู่พงวะ
ชนะแหละ
ตัวอี เดี๋ยวว่า เดี๋ยว
เอาหน่ะ
ควาย เพียงเอา น้องต้นมันก็ได้ไปจับกบให้มันนะ
นี่พี่บ้าพี่บ้า
ยังมันมีกับเพลิบ
อ๋อ อุ้ยอาชีพดูซะ
บ่ได้ก็เจอ เกลอกไอ้ได้บ่ ใจตัวรู้เปิดเบอร์เฉยชู เสือ要也能欧得车给เจอพึ่ง เอาไงดีบาส ฮะ เอาไงดีครับพี่พีเอฟซี เก็บพ้องได้แน่บ่วงแด คือเมื่อกี้มันจะวิ่งไล่กล้วยผมนะ แต่ผมวิ่งหนีมันนะตะนาน
เอาพี่เดี๋ยวผมจะลองให้มันกินดูมันจะกินหรือเปล่า
ผมไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ไอบ่อยมาก
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะกิน
ฮึ
เสียบ้า
มันเตะเหมือนลูกบอลเลยเมื่อกี้เหมือนมันโกรธหนักอะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันจะกินคังคกเลย อ๋อเตะอีกแล้ว
คือเหมือนมันโกรธหนักเลยต้นมัน
อ๋ออีกตัวหนึ่งเหรอ
เอาไงดี เอ็งต้องไปหาจับเพิ่มอีก
ใช่
ไปดิ
จัดไปพี่
ชัวร์ปะ
หน้าเพลิง
ต้องรีบมัดด่วนเลย เดี๋ยวขึ้นได้ขวะดิ ต้นมันระวังนะ คือตอนนี้มันโกรธหนักแล้ว เกียวทำทิชชู่อยู่ปะเปิดใจที่ไหนละ เราได้ทิชชู่เนี่ย นี่นะขวะเดี๋ยวนี้ได้
มาทำอะไรวะก็นี่
มันจะโยนนะดิ วางมัด ดิพงเนี่ยเออ คือมันมันโกรธหนักเลยนะ ขอล้ำกด คือช่วงนี้เหมือนแบบผมก็ไม่ค่อยสบายนะ เอาไงก็มันดีว่าจะไปมัดตรงบ้านตรงนั้นก็ไป บาส
ฮะ
แค่เนี่ยมันจะซื้อมืออะ
อะไร
อะไรวะ กูนึกว่างู
ดีเพิ่มเกะ
เอาไงก็มันดีวะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ประมาณประมาณ
เออผมดูละผมเจอละ
เอาไงดี
เออ
โอ้เพิ่งนึกได้
เอาแหกครอบเลย
ผมว่านเขาว่านเป็นอยู่
เออ
ว่านปุ๊บแล้วก็เราก็จับมันไปมัดเลยนะช่วยกันรวบตัวมันเลยนะ
อืม ไงนี่ก็ข้ามมาละ แล้ว
แห่ขาดแต่หินก้อนมันเลยนะ
ใช่ ว้ามือบายก็
ลุยตอนนั้น เราจะได้เอามันไปเก็บ ระวังตัวนะ
เบอร์เราเทยนะเสนาเซเบอร์เบอร์เขาคุยกับเพลบุคนี่นะ
เอ็ง ไปเพชรต้นมัน
พพี่
พี่หวานไม่เป็นนะเอ็งหวานเป็นอยู่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย ต้นมัน ไหวไหม
ไปพี่ ไป
คือมันมาอยู่ต่อหน้าเราเลยนะ
ใช่ครับ
เอาไงดีวะ บาสบาส
สุดเชือก
ขอชุดเลยบ้า ขอชุดเหรอ
เอาไงดีว่าพี่เอฟซีมัดไว้นี่เลยมั้ง
ไป
ไปดิต้นมัน
แต่หนึ่งพี่มันยืนที่เซฟผมพี่ไม่เจอเหรอ
เนี่ยแฟนเมชิลา
ไปรีบอ่ะ
ลีวะ
รีนะ พี่หวานไม่เป็น ไอ้แมวเหมียวระวัง
เคยเลยบ้า
ไปเลยต้นมัน เองก็มีหินนะโยนกลับเลย
ไอ้โยนมือไอ้เบอร์มือไอ้
อันนอมอกากง
มันก็งอมันก็
ไม่ใช่เชยนะ
เยอะเว้ย
ว่าเลย
อย่ามาอยู่กับเราตาชาติ
นี่แค่แค่ ไม่โดน
มันทอดออกไปนะพี่
ต้นมันมันเล่นแห่ขาดแน่ ต้นมัน
เบอร์เคยนะ ไปนาเซเบอร์กูคุยเพลวบุก
ต้นมัน
เกิดก่อนเราตัว
ต้นมันระวัง
เดี๋ยวชูจีเยอะ
ต้นมันระวัง
โอ้ ผมจะทำไงตอนเนี้ย
ระวังระวังออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยกลือปล่อยไว้งั้นแหละ
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้ละ มา เจอผี
เฮ้ยมันเอาแมวไปกิน ต้นไม้มาช่วยแมวก่อนเร็ว ต้นไม้ ต้นไม้ ไอ้บาส เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
พยายามอ่ะ
ตายแล้วมั้ง ต้นไม้เร็ว ต้นไม้ เดี๋ยวพี่จะไปล้อมัน
ไม่รู้ว่ารอบนี้จะบานหรือเปล่านะเพราะมันพันเลย
เดี๋ยวพี่จะคอยดึงเชือกให้นะ
เดี๋ยว
แม้มันนี่นะ
ควายอะไรเงี้ย
ไกลเนี่ย เอาต้นมัน
เอาดิต้นมัน
เอาดิ
เนี่ยไกลมันนั่นแหละ
อะไรของเองเนี่ย
เออ
ดึงดึงล้อมาดิบัสเร็วๆจะได้ผ่าน
เดี๋ยวจะไปเจอแล้วเกินไกลเหมือน
จะได้จับมัน
เดี๋ยวมาเอาเนี่ยเยอะแล้ว
ล้างมาตรงมาตรงหน้ามันก่อนละ
อ๋อผมรู้แล้วพี่แล้วทำยังไงพี่ต้องพามันไปทางน้ำเดี๋ยวเพิ่งพี่ผมขอจันแห้งนะ
เร็วๆดิ พี่มีพี่จับไม่ถนัดด้วย เร็วต้นมัน
เร็วสิ ต้นมัน
เร็วพรุ่งนี้จะได้ไปปล่อยไปมัดอีกคืนนึง ที่ได้พี่กาจะไปส่งคืนนี้นะ เร็วบัส วะวะควายเนี่ยเร็วนะควายดูเออนะควายบวงเบอร์ยี่ต้นมันระวังเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่นะเดี๋ยวก่อน
ต้นมันเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ต้นมันเร็ว
เร็วต้นมัน
เดี๋ยวใจเหรอ
ไม่โดน
เร็วซาชาเนี่ย
ต้นมันล็อกเลยไม่ต้องแล้วล็อก บัสบัสจับกล้อง จับไว้ก่อนต้นมัน
เออมาเชื่อปะขวแค่แค่
ต้นมันล้างมา ล้างมา ต้นมัน
เคพี่
ขึ้นไป ขึ้นไป มึงพานเขาคลองเหรอ ทีนี้กูมัดมึงตรงนี้แหละ มัดแม่งสั้นๆให้ทรมานแม่งเลย ไหนๆพรุ่งนี้ก็จะเอาไปปล่อยแล้ว คือตอนนี้พวกผมก็ได้มัดมันเสร็จเป็นที่ไกลเยอะมันก็กงกับเฉยๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพวกผมจะขอตัว ขึ้นไปบนบ้านละไป ไปต้นมัน ปล่อยแม่งอย่างนี้แหละ มึงอยู่นี้แหละคืนนี้ ให้มัน ดูมันลื้อจัดเลยพี่พี เอฟ ซี ครับ
ใช่นะ
ไม่รู้มันจะลื้ออะไรกันนะขนาดดีนะเมื่อกี้เราช่วยไก่ได้ทันกับน้องแมวนะ
ใช่
โหคือมันอาละวาดหนักเลยนะจะกินไก่เรานะ
ใช่
ดีนะเมื่อกี้เราไปช่วยทันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาของกูแตกกูต่อยมึงนะไอ้กอลัมเวน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปปล่อยมึงแน่ ไป พี เอฟ ซี ผมก็จะขอตัวขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะคือวิ่งไล่ตามกันเหนื่อยกันมาเนี่ยเป็นโอ้โหเป็นชั่วโมงเลยมั้ง ไปครับพี่ เอฟ ซี ขออนุญาตพักผ่อน ก็พี่ พี เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เราก็ ทำภารกิจเนี่ย สำเร็จแล้วนะ ซึ่งผมเนี่ยจะขอตัวนะ เดินทางขึ้นไปพักผ่อนบนบ้านก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยกับพวกน้องๆนะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะพี่ พี เอฟ ซี คือมันเนี่ยพยายามจะมากินกระต่ายผมด้วยนะ เนี่ยน้องกระต่ายสุดน่ารักผมเนี่ยเกือบจะโดนมันกินแล้วนะ ใช่ไหม พวกเองเกือบโดนกินแล้วใช่ไหมเข้าไป นี่นะคือน้องกระต่ายผมเนี่ยเกือบโดนกินเลยนะเมื่อกี้ พี เอฟ ซี น่าสงสารน้องๆมากนะดีนะที่ผมเนี่ยเข้ามาล็อกมันทันนะไม่งั้นเนี่ยน้องกระต่ายสุดน่ารักของผมเนี่ยโดนมันกินแน่ นะครับ พี เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมนะครับจะขอตัวขึ้นไปบนบ้านก่อนนะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ พี เอฟ ซี ครับโอเคครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลา พี เอฟ ซี แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ